ดีเพื่อนๆชาว Blade and Soul นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการอัพสกิลนะครับสำหรับสาย PVP เดี๋ยวเราไปสู้กันก่อนนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ ว่าเราควรจะลงอันไหนบ้าง หรือแบบไหนบ้างนะครับ ก็เวลาสู้กับแอดนะครับ พยายามกดสกิลหนึ่งเข้าไว้นะฮะ ทำไมถึงกดสกิลหนึ่งเข้าไว้ เพราะว่า นั่นแหละนะฮะ จะเห็นเงาคนนะครับ เราจะตีไม่โดนเป้ามันจะหายไปนะฮะ อ่า อย่างนี้เขาติดสถานะ stun ละ อืม ยิงไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมฮะ เป้ามันจะคืนมาถ้าเราตีโดนเขานะ อ่า โอเค ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ชาว Force Master ก็เดี๋ยวเราออกไปดูสกิลกันดีกว่านะครับ ว่าอัพแบบไหนบ้าง ยังไงบ้างนะฮะ ออกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ออกจากล็อบบี้ อ่า รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ในการกลับไปที่ เมืองนั่นแหละ ตืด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 โอเค เราก็มากันแล้วนะครับ เราจะมาให้ดูสกิล แนวทางการ อัพ PVP นะครับ ว่าอัพอะไรบ้างสำหรับ Force Master สายน้ำแข็งนะครับ สกิลของเลเวลสองนะครับ อ่าอย่างสกิลไฟนะฮะ เราจะอัพ damage นะครับ จริงๆเอาเป็นฟื้นฟูก็ได้นะฮะ อันนี้ไม่ต่างกันมากนะครับ ส่วนฝ่ามือน้ำแข็ง เราจะใช้เป็นความเร็วในการโจมตีนะครับ ความเร็วในการไล่ประมาณนั้นนะครับ โอเค อ่า อัพตามผมเลยก็ได้นะ แล้วก็สกิลขึ้นกระแทกนะครับ จะใส่เป็นบล็อก เกียวมังกรนะครับ จะใส่เป็นล้มนะฮะ อ่า จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้เอา damage นะครับ เราเอาประมาณว่าติดล็อกล้มนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เลเวลสามจะเอาเป็นล็อกนรกนะครับ ก็ตัวหนังสือมันอาจจะตัวเล็กหน่อยนะฮะ แล้วก็ดึงพลังเย็น เราจะเอาความไวในการไล่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ สกิล Z นั่นแหละ เราจะเอาอันที่สองนะครับ สกิลต่อมานะฮะ สกิลเลเวลยี่สิบสอง อันนี้ถ้าเพลิงอเวจีมันต้องไล่ใช่ไหมครับ เราไม่เอานะฮะ เราจะเอาเป็นความเสียหายนะครับ คือไม่ต้องไล่เลย แล้วก็บอลหิมะ เราจะ นี่นะครับ เราจะลงอันแรกนะครับ แต่จริงๆอันสองก็ได้ ส่วนสกิล Z นะครับ ที่เห็นหลายๆคนยังไงอะ ในคลิปต่างๆนะครับ ที่ทำให้ตัวคนลอยนะครับ ก็ใช้อันนี้นะฮะ เลือกเป็นปล่อย จะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาเป็นน็อกดาวน์มันต้องกด แล้วถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นจะระเบิดใช่ไหมครับ ถึงกระเด็น เอาเอาอันนี้ก็ได้นะครับ อ่ะมาถึงสกิลหนีนะฮะ ของเลเวลยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับทำไมไม่เอาต้านทานนะฮะ เอาเป็นหนีดีกว่า เพราะว่า ตอนช่วงล้มหรือโดน stun ยังไงอ่ะ มันสามารถกด เอส เอส ในการหนีได้เลยนะครับ จะช่วยได้เยอะในการ พี พี ส่วน skill level สามสิบห้านะครับ เพราะตอนนี้มัน closed beta มันตันสามสิบหกนะฮะ จะเป็นคุ้มครองปาร์ตี้ ทำไมถึงเอาอันนี้ เพราะว่าเราโดนตีจะติดสถานะแข็งตัวเองทันทีนะครับ เมื่อเราจะโดนตี ก็ค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่าพวก skill อย่างนี้เยอะเลย แล้วแต่อยู่ที่คนใช้นะครับ แล้วมาถึง skill นี้นะฮะ อืม ก็จะเลือกเป็นพีทนะครับ อ่าทำไมถึงใช้พีทนะครับ เพราะว่าเมื่อผู้ไล่แช่แข็งยกเลิกนะครับ ยกเลิกในสถานะแช่แข็งตัวเองจะกระเด็นถอยหลัง สิบห้า เมตรนะครับ จะให้ดูก็คร่าวๆแล้วกันในการตีมอน อันนี้ไม่เหมาะกับการ พี วี พี เอ้ยไม่ใช่ไม่เหมาะกับการ พี วี อี เท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ แช่แข็งแล้วก็กระโดดถอยหลังออกมา อ่า ส่วน skill อันนี้เมื่อโดนตี อ้าว แปลก ตามนั้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง พี วี พี ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สำหรับสาย พี วี พี ของ Force Master ในช่วงทดลอง closed beta นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ see you again นะครับ